วันนี้แจ็คจะมาทำบัวลอยแก้วเผือกมะพร้าวอ่อนใส่ข้าวโพดวิธีทำง่ายมากๆเลยนะครับรสชาติอร่อยหวานมันหอมกลิ่นเผือก ขั้นตอนแรกให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมะพร้าวลงไปสามร้อยมิลลิลิตรจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางนะครับแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปสิบช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือป่นสามส่วนสี่ช้อนชา พอน้ำตาลละลายแล้วใส่กะทิกล่องลงไปห้าร้อยมิลลิลิตรครับแจ็คใช้เป็นกะทิกล่องนะครับสะดวกดีรสชาติออกมาก็อร่อยเหมือนกัน แล้วให้เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปหนึ่งลูกครับใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะตามชอบเลยครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้กะทิเดือด พอกะทิเดือดขอบหม้อแบบนี้ให้เราตอกไข่ไก่ลงไปครับแจ็คใช้สี่ฟองนะใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้ครับสีจะสวยยิ่งขึ้นแต่วันนี้แจ็คไม่มีไข่เป็ดเลยใช้ไข่ไก่ครับใช้แค่สี่ฟองครับ พอตอกไข่ไก่ลงไปหมดแล้วเนี่ยต้มทิ้งไว้แบบนี้เลยนะเป็นเวลาห้านาที ผ่านไปห้านาทีไข่ไก่สุกพอดีเลยนะครับให้เราปิดแก๊สแล้วยกลงไปพักไว้ก่อน ทีนี้มาเตรียมเผือกครับแจ็คใช้ทั้งหมดสองร้อยกรัมให้เราหั่นเต๋านะครับไม่ต้องใหญ่มากนะประมาณนี้เลย แล้วก็ข้าวโพดหวานครับแจ็คใช้หนึ่งฝักเป็นข้าวโพดดิบนะฝานเอาแต่เม็ด พอหั่นทุกอย่างเสร็จเตรียมภาชนะมาครับแล้วก็เทแป้งมันเตรียมรอไว้ก่อนเดี๋ยวจะนำเผือกมาคลุกครับ แจ็คได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะน้ำเดือดแล้วใส่เผือกลงไปได้เลย ต้มเป็นเวลาสองนาทีนะครับ อย่าต้มนานเกินไปเดี๋ยวเผือกจะเละพอครบสองนาทีเนี่ยปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นมา สะเด็ดน้ำสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำมาใส่ในแป้ง ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วใช้ทัพพีนะครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเพราะขั้นตอนนี้ยังมีความร้อนอยู่ พอความร้อนคลายตัวลงเนี่ยใช้มือลงไปคลุกเคล้าได้เลยนะครับที่แจ็คใช้มือเพราะอยากจะแยกชิ้นที่เขาติดกันนะครับแป้งมันจะได้คลุกเคล้าทั่วถึงพอคลุกเคล้าจนทั่วแล้วเนี่ยนำเผือกใส่กระชอนแล้วก็เคาะเอาเศษแป้งออกครับทีนี้ใช้หม้อใบเดิมเลยนะครับน้ำร้อนแล้วให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลางแล้วก็ต้มเผือกครับหลังจากที่ใส่เผือกลงไปแล้วใช้ทัพพีคนเล็กน้อยเขาจะได้ไม่ติดกันแล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปครับต้มไปพร้อมกันเลยนะเขาจะได้สุกพร้อมกัน พอเผือกลอยขึ้นมาครบทุกเม็ดแล้วเนี่ยให้เราต้มต่ออีกสามนาทีแป้งจะได้สุกดีครับ พอครบสามนาทีแล้วตักขึ้นนะครับแป้งจะสุกใสแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องน็อกน้ำเย็นนะครับนำมาใส่ในกะทิที่เราเตรียมไว้ได้เลย เทลงไปแบบนี้เลยครับ พอเทลงไปหมดแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบัวลอยแก้วเผือกมะพร้าวอ่อนใส่ข้าวโพดหน้าตาน่าทานวิธีทำก็ง่ายนะครับรสชาติอร่อยสูตรน้ำกะทิอันนี้อร่อยมากทางบ้านลองไปทำตามกันได้เลยจะทำกินเองทำบุญหรือทำขายก็ได้นะครับและสำหรับไข่หวานเนี่ยถ้าใครใช้เป็นไข่เป็ดสีจะสวยมากอยากให้ทางบ้านเอาสูตรไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ